สวัสดีครับ ผมทรัพย์ไพบูลย์นะครับ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจระดับ Crown Diamond ของ แองเจิ้ลเฮิร์บ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสะพานบุญผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจครับ โค้ชเอกชัยศิริพงษ์ชาตรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการปิดการขายแบบมืออาชีพนะครับ การขายแบบสร้างระบบ แน่นอนครับ ธุรกิจ แองเจิ้ลเฮิร์บ ไม่ใช่แค่งานขายสินค้าธรรมดานะครับ ถ้าเป็นเพียงงานขายทั่วไปนะครับ ผมคนหนึ่งก็คงไม่ลาออกจากงานแล้วมาทำนะครับ แต่ธุรกิจ แองเจิ้ลเฮิร์บ ของเรานะครับ เป็นงานที่เราต้องมีการขายบวกการขยายแล้วก็บวกการสร้างระบบเพื่อให้เกิดรายได้แบบ Passive income วันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาททุกๆวัน โดยที่เราไม่ต้องขาย แต่เรายังคงรับรายได้ไปตลอดชีวิตนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การปิดการขายแบบมืออาชีพนะครับสำคัญมากๆ ผมจึงมีตัวอย่างให้กับทุกท่านนะครับ ที่ต้องการฝึกปิดการขายให้เกิดความชำนาญและเกิดทักษะมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่คุณนะครับได้บรรยายสินค้าให้กับผู้มุ่งหวังนะครับ หรือว่าให้กับลูกค้าของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ การปิดการขายเนี่ยสำคัญมากๆ บางคนนะครับไม่กล้าปิด งั้นเราจะปิดยังไงนะครับ ให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ และได้รับผลประโยชน์มากที่สุด สำคัญเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่าเพิ่งบอกราคาสมาชิก ให้บอกราคาเต็มก่อนเท่านั้น อันนี้สำคัญนะครับ เพราะผมเห็นบางท่านนะครับ พอบรรยายสินค้าเสร็จเนี่ย ลูกค้าถามนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ คุณก็จะรีบบอกราคาสมาชิกทันที พอคุณบอกราคาสมาชิกไปครับ ข้อเสียคือเขาจะไม่สมัครเป็นสมาชิกกับคุณ เขาจะไม่ได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับคุณ งั้นครับสำคัญครับ อย่าเพิ่งบอกราคาสมาชิกครับ ให้บอกราคาเต็มก่อนเสมอเท่านั้นนะครับ เช่นนะครับ ลูกค้าถามเราว่านะครับ ราคาสมมติว่าเป็นคลอโรฟิลแล้วกันนะครับ ขวดละกี่บาท เรานะครับ ตอบเลยว่า หนึ่งขวด สองพันห้าร้อย บาทครับ ก็จะมีลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อาจจะแย้งเรามาว่าราคาสูงจังไม่มีเงินพอครับ งั้นเราเองนะครับ ก็ต้องพูดต่อทันทีว่า ถ้าอย่างนั้นครับ ผมแนะนำให้พี่ซื้อสองขวดครับ ลดเหลือ สี่พัน ตกขวดละ สองพัน บาทเองครับ ผมลดให้พี่เลยพันหนึ่ง ในช่วงที่เราแนะนำให้ลูกค้านะครับ ซื้อสองขวดเนี่ยครับ เราควรไปหยิบสินค้าใส่ถุง แล้วมาวางให้ลูกค้าเห็นต่อหน้าเลยนะครับ สี่ขวด งั้นการหยิบมาครับ เราหยิบมาสี่ขวด อย่าหยิบมาหนึ่งขวดหรือสองขวด เพราะว่า ถ้าเราหยิบมาสี่ขวดครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ได้เห็นสินค้าว่าการซื้อแบบไหนดีที่สุดคุ้มค่าเงินลูกค้าที่สุดไม่มีลูกค้าคนไหนครับ ซื้อสินค้าโดยไม่เห็นของนะครับโดยไม่เห็นสินค้าหรือไม่ได้จับหรือไม่ได้ชมนะครับงั้น แนะนำให้หยิบมาใส่ถุงมาพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าเลยครับสี่ขวดเราก็แนะนำลูกค้าต่อครับว่าผมแนะนำนะครับพี่พี่ซื้อสี่ขวดจะคุ้มค่ากว่าครับสี่ขวดลดเหลือ หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท ตกขวดละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทเองครับพี่ แล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทตลอดชีวิตเลยครับ พี่ได้สบู่แถมด้วยหนึ่งก้อนครับมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทฟรีเลยครับพี่เปิดใจรับไปเลยนะครับพี่นะครับคำนี้สำคัญมากครับคำว่าเปิดใจรับไว้เลยนะครับพี่หมายความว่าครับเป็นการช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจ เพื่อที่จะรับสินค้าของเรางั้นคุณต้องกล้าพูดประโยคนี้นะครับหลังจากที่ คุณแนะนำลูกค้าซื้อสี่ขวดนะครับว่าเปิดใจรับไว้เลยนะครับพี่พี่จะได้สิทธิ์ซื้อสินค้าทุกตัวของบริษัทในราคาที่ถูกลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับนะครับนี่คือการตอกย้ำนะครับว่าลูกค้าได้สิทธิ์อะไรนะครับ ต่อจากนั้นครับถ้าลูกค้าซื้อในตอนนั้นนะครับเราก็ส่งมอบสินค้าได้เลยนะครับแต่ถ้าลูกค้ายังไม่ตัดสินใจนะครับยังลังเลอยู่ครับผมแนะนำให้เรานะครับพูดต่อครับถ้าพี่ซื้อแบบสี่ขวดครั้งหน้าพี่ซื้ออีกสี่ขวดหกหกเก้าห้าพี่จะได้ค่าคอมคืนสี่ร้อยบาทครับพี่ ครั้งต่อไปถ้าพี่ซื้ออีกสี่ขวด หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทพี่จะได้ค่าคอมคืน หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่เราตอกย้ำปิดการขายอีกรอบนึงครับด้วยการพูดว่าตกลงพี่รับไว้สี่ขวดเลยไหมครับพี่นี่คือประโยคทองเลยนะครับคุณต้องซ้อมนะครับ เพื่อที่จะฝึกพูดนะครับตกลงพี่เปิดใจรับไว้สี่ขวดเลยไหมครับพี่ซื้อครั้งต่อไปพี่จะได้ค่าคอมคืนที่สำคัญครับพี่ได้ทำธุรกิจกับผม พี่มีโอกาสรับเงินวันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยครับพี่ทุกๆวันด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นการตอกย้ำนะครับให้ลูกค้านะครับ ตัดสินใจ เพื่อที่จะเป็นสมาชิกกับเราหนึ่งรหัสหรือหนึ่งหุ้นส่วนช่วงนี้สำคัญครับให้ช่วยลูกค้าตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคำว่าเปิดใจรับไว้เลยนะครับพี่ในรอบแรกรอบสองนะครับตกลงพี่รับไว้สี่ขวดพอลูกค้าตกลงนะครับเราก็ยื่นสินค้าให้กับลูกค้านะครับแล้วก็อธิบายสรรพคุณวิธีการทานเรียบร้อยครับจุดสำคัญเลยนะครับการเก็บเงินจากลูกค้าข้อนี้ครับผมแนะนำให้ทำแบบนี้ครับให้ลูกค้าถือสินค้า แล้วก็ขอถ่ายรูปกับลูกค้าเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เรานะครับต้องพูดว่าผมขอถ่ายรูปนะครับ เพื่อส่งเข้าบริษัทหน่อยครับพี่ พี่เอาเงินมาถ่ายรูปด้วยดีไหมครับ จะได้เป็นสิริมงคลสำหรับตัวพี่นะครับ อ่า นี่เราต้องพูดคำนี้นะครับ นี่คือประโยคทองนะครับ ที่เราเก็บเงินลูกค้าแบบสุภาพนะครับ ต้องซ้อมพูดให้ชำนาญนะครับ ต้องกล้าปิดการขาย ห้ามคิดแทนทุกกรณี ถ้าทำแบบที่ผมแนะนำนะครับ ถ้ายังปิดไม่ลงนะครับ ลูกค้ายังไม่ตัดสินใจซื้อ ผมแนะนำให้พูดต่ออีกนิดนึงครับ พยายามขาย ขายภาพในหัวของลูกค้าให้ได้ ภาพในหัวของลูกค้าคือ สมมติว่าลูกค้าป่วย แล้วถ้าคุณพี่เดินได้ คุณพี่วิ่งได้ คุณพี่ไปไหนมาไหนได้ คุณพี่ว่าชีวิตคุณพี่จะดีขึ้นไหมครับ นะครับ นี่คือตัวอย่างการขายภาพในหัวของลูกค้าของสุขภาพของลูกค้านะครับ ผมเองทรัพย์ไพบูลย์นะครับ ได้ใช้วิธีนี้ปิดการขายครั้งละสี่ขวดทุกครั้ง ถ้าปิดไม่ได้นะครับ ลูกค้าไม่มีกำลังซื้อมากพอนะครับ เราค่อยลดลงมาที่สองขวดและหนึ่งขวด เราค่อยลดลงไปเรื่อยๆนะครับ หัวใจหลักคือขายจากใหญ่ไปหาเล็ก คุณต้องมีความกล้า อย่าคิดแทนนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ